นี่
เซวาแอมพูโสมดำนะคะตัวนี้
เซวาแอปพูสมดำ
เราเปิดตัวไปเกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือนละโอ้โห
feedback ดีมาก happy มากขอบคุณทุกคนนะคะ
มาก ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าตัวแทน partnership ของเราทุกคนเลยที่แบบว่า
อือหือ
ช่วยกันสนับสนุนตัวนี้ แล้วก็ลองไปใช้แล้วก็ feedback กลับมาเรื่อยๆบอกต่อๆกันจนตอนนี้ล็อตแรกหมดแล้วนะคะ
ค่ะ หมดแล้วเรียบร้อยปักหมุดไว้ให้นะคะ
ตัวนี้นะคะก็คือเซวาแอมพูโสมดำของเรา ซึ่ง
ปักหมุดไว้ให้
ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าสรรพคุณเราที่เด่นชัดที่สุดก็คือเรื่องฝ้ากระทุบฝ้าเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็มีนะคะ ไม่ใช่แค่ฝ้าอย่างเดียว เราก็จะได้ผิวชุ่มชื้นผิวเด้งขึ้น
ใช่
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คอลลาเจนข้างในของเราเนี่ยทำงานดีขึ้นด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยวุ้นจะชอบใช้ทั้งหน้าเลย เพราะว่าหน้ามันจะแบบอีกวันหนึ่งเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าอยู่ดีมันขาวขึ้น
อือฮึ
คือไม่ได้ขาวอย่างตกใจนะ
ใช่
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ไปตากแดดตากลมมาขนาดนั้น
อ่าใช่
คือตัวนี้แหละเซวาแอมพูโสมดำคือ
ใช่
มีโสมดำมีขิงดำแล้วก็มี
ชาหมักดำชาหมักดำ
ชาหมักดำแล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ วิตามินที่อยู่ในนี้สรรพคุณต่างๆ ก็ช่วยเรื่องหน้าได้เยอะมาก
ค่ะ บางคนบอกหน้าแพ้ง่ายใช้ได้ไหมบอกว่าเหมาะมากกับคนหน้าแพ้ง่ายและผิวไม่แข็งแรงเพราะว่ามีไนยาซินาไมด์ซึ่งเป็นวิตามิน B5 ที่จะช่วยผิวของคุณน่ะมีความแข็งแรงมากๆแล้วใช้ไประยะยาวนะบอกเลยว่านอกจากไม่เป็นฝ้ากระรอยด่างดำหายผิวหน้าจะแข็งแรงทำให้คุณสามารถไปใช้อะไรได้เยอะขึ้นด้วย
ใช่ ใครซื้อไปนะคะ แล้วก็ลองใช้ดูแล้วก็ feedback กลับมาด้วย สามารถซื้อได้จากเนี่ยเซวา
ใช่
call center ก็ซื้อได้